สวัสดีครับ Vlog with เราครับ ฝากกดติดตาม กดลูกกระดิ่ง แล้วก็กดทั้งหมด เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook นะครับผมแพทบอกวิดเราครับ เมื่อวันก่อนผมรื้อบ้านรื้อห้องนอนแล้วก็เกิดไปเจอกล้องตัว นี้มา ก็คือผมผมมาจำได้ว่าเมื่อ สองสาม ปีหรือ สี่ ปีที่แล้วนี่แหละ ผมซื้อมาเล่นๆ ผมซื้อมากะแบบว่าไปทริปกับที่บ้านอะไรประมาณนี้ แล้วซึ่งด้วยราคาที่มันถูกมาก ผมจำได้ว่าอยู่ประมาณ ณยุคนั้นนะ สองพัน กว่าบาทของ Eken โฟร์เค ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เออ แล้วซึ่งแบบว่า เออ ช่วงหลังนี้เราทำคอนเทนต์ YouTube นี่หว่า ก็แบบ เราก็เลยมองหากล้องขนาดเล็กๆ ไว้แบบพกไว้ถ่ายแบบง่ายๆ เร็วๆ แบบหยิบขึ้นมาปุ๊บ ถ่ายปั๊บ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง ผมเองก็เลยเอามาลองเทสดูว่าการออกแดดการอะไรพวกเนี้ยมันดีไหม เมื่อเช้าผมตั้งมาบนรถ แล้วก็ถ่ายมาตลอดทาง แต่ว่าในคลิปที่จะเห็นต่อไปเนี้ย คือผม อ่าตัดต่อเรื่องความเร็วเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ ผมว่ามันก็ถือว่าทำงานได้ดีนะ อืม ระดับหนึ่ง แต่ผมว่าเสียงอ่ะ มัน มันอู้อี้นิดนึง แล้วก็เวลาเราถ่ายหน้าคนอ่ะ ผมว่ามัน มันออกเป็นสีแดงเยอะ แล้วตาก็ลอยๆแบบ อืม ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันปะ คลิปแรกนะครับ คือถ่าย อ่า ให้มาทำหน้าที่เป็นกล้องหน้ารถ แต่ว่าคลิปเต็มจริงๆมัน ยี่สิบ นาทีประมาณนี้แหละ ใช่ แต่ผมย่อลงมาเหลือแค่นาทีเดียว มันก็เลยดูเร็ว แล้วด้วยความที่ว่าเสียงมันอุ้ยอุ้ยผมเลยใส่เพลงเข้าไป ไปดูครับ คลิปที่สองครับ คือคลิปที่เราเอาตัวกล้อง ต่อเชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์เพื่อดูเป็นหน้าจอ display นะ ลองดูกันครับ เพราะว่าผมว่ามันลดความละเอียด มากพอสมควรเลย มันจะแอบแอบมืดไปดูกันครับ ไปครับ
นี่ก็จะเป็นการ test นะครับ ถ่ายจากกล้อง ตัว Eken ตัวนี้ ก็คืออันนี้เราเชื่อมต่อกับกับแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะ ก็คือมันสามารถแบบว่า เราสามารถเห็นผ่านทางโทรศัพท์อ่ะ อืม ไม่รู้ว่าภาพมันจะชัดหรืออะไร เพราะว่านี่ผมปรับความละเอียดอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่สักอย่างนี่แหละ <laughs> คือปรับสุดอะ อืม แต่ว่าพอมันย้อนแสงแล้วมันมืดเลยเนาะ ผมว่าไม่ work เท่าไหร่ อืม ว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวลองถ่ายจากตัวหน้ากล้องโดยไม่ต่อโทรศัพท์
สามครับ ถ่ายจากกล้องโดยตรงโดยไม่ต่อ display จากทางหน้าจอโทรศัพท์ ผมว่าตัวนี้โอเค มันชัดมาก แล้วมันก็โอเคนะ แต่ว่าเสียงผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีหรือไม่ดี ลองไปดูกันครับ ลองไปฟังกันด้วยนะครับ
อันนี้ถ่ายจากหน้ากล้องเลยนะครับ โดยไม่ผ่านทางโทรศัพท์นะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าพอผ่านจากหน้าโทรศัพท์อะ แล้วมัน แบบ มันลด คุณภาพของความละเอียดภาพลงอะ ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ชัดขึ้นไหม น่าจะดีขึ้นเนาะ แล้วเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คือ น่าจะเพราะว่ามันเก่าแล้วด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบตเตอรี่อ่ะมันหมดเร็วมาก ถ่ายแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแบตแดงอีกแล้ว นี่ครับ ลอง ถ้านี่อยู่ในที่มืดนะ ไม่รู้ว่ามันจะตัดแสงความที่มืดดีไหม ก็ไม่เชิงมืดมาก
เอาละครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่ากล้องตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงอะไรยังไง ถ้า ด้วยความที่ว่าผมซื้อมาหลายปีแล้วแหละ แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วเนาะ เออ แต่ผมว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันก็ถือว่าใช้งานได้ สามารถถ่ายงาน research ได้นิดหน่อย แต่ถ้าจะให้ไปใช้หลักๆจริงๆอ่ะ ผมว่าไม่ควร เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นเหมือน น่าจะกล้องจีนนะ ที่ที่ผมไอ้เนี่ยที่ผมจำได้นะ เพราะว่าของ accessory มันให้มาเยอะมากด้วย และราคาแค่ สองพัน กว่าบาท ซึ่งแบบว่า อืม เอาไว้เป็นกล้องหน้ารถก็โอเคนะ โอเค ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าผมมีอะไรรื้อในบ้านแล้วแบบว่า มีอะไรน่าสนใจ ผมจะออกมารีวิวให้ดู ก็ โดยรวมแล้วผมว่าแบตมันเสื่อมแล้วมั้ง <laughs> โอเค ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ